สวัสดีครับ วันนี้พบกับ The Manager Preview กับการวิเคราะห์ฟุตบอลในคืนนี้ ประจำวันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ เรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลลีกเซเรียอาอิตาลี อินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่าเตะในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ ปัจจุบันครับ อินเตอร์มิลานอยู่อันดับที่ สอง ของตาราง แข่งไป ยี่สิบสาม ชนะ สิบห้า เสมอ หก แพ้ สอง ได้ ห้าสิบหก เสีย ยี่สิบสอง มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนน ส่วนฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่ ห้า แข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ ห้า ได้ สี่สิบ เสีย ยี่สิบสาม มีอยู่ สี่สิบสอง แต้มสำหรับการพบกันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับย้อนหลังกลับไป สิบแปด นัดก่อนหน้านี้เป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับที่เอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้ สิบเอ็ด ครั้ง เสมอไป ห้า และก็แพ้ไป สอง ครั้งครับนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นฟิออเรนติน่าครับที่เอาชนะอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ในวันนี้ครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานจะไม่มีเดเซล ดูฟี่ที่ติดโทษแบนอยู่ หนึ่ง คนครับส่วนตัวเจ็บจะมีราฟาเอล ดิเจเนโรและก็คอเรอาส่วนทางฝั่งของฟิออเรนติน่าครับมีติดโทษแบนอยู่ หนึ่ง คนสำหรับโคมุโซตัวเจ็บก็จะมีเอโดอาโด โบเว ปาโบ มารีคาดว่าทางฝั่งอินเตอร์มิลานจะมาในระบบ สาม ห้า สอง มีกาวาโล มาติเนส มัสมุด ตูราม จับคู่ยืนหน้าล่าประตูในวันนี้ครับ ส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่าคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีมอยเชอร์คีดยืนหน้าล่าประตูครับ ลูคัสเบลชาน โคปานี่ และซานิโอโลเป็นความหวังของทีมครับสำหรับคู่นี้ครับทางฝั่งอินเตอร์มิลานจะมีโอกาสชนะในเกมนี้อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟิออเรนติน่าจะมีโอกาสอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเสมอกันคู่นี้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ๆล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้ช่วยกันคอมเมนต์กันมาได้นะครับมาต่อกันที่คู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับกับรายการลาลิก้าสเปน มายองกาเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าในเวลาตีสามครับเจ้าบ้านวันนี้ครับมายองกาตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบ แข่งไปแล้ว ยี่สิบสอง นัด ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ สิบ ได้ สิบเก้า เสีย ยี่สิบแปด มีอยู่ สามสิบ แต้ม ส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าอยู่อันดับที่ เก้า แข่งไป ยี่สิบสอง นัด ชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ หก ได้ ยี่สิบเจ็ด เสีย สามสิบเอ็ด มีอยู่ สามสิบ แต้มสำหรับการพบกันที่ผ่านมา สิบเอ็ด นัดก่อนหน้านี้ครับมายองกาเอาชนะโอซาซูน่าไป สาม ครั้ง เสมอไป สี่ แล้วก็แพ้ไป สี่ ครับ นัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วโอซาซูน่าเอาชนะมายองกาไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์สำหรับความพร้อมก่อนลงสนามทางฝั่งมายองกานะครับจะไม่มีโทนี่ลาโต อันโตนิโอ ซานเชส ส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าครับเจ็บอยู่เพียงแค่คนเดียวสำหรับลาอูกาเซีย โดยวันนี้ครับคาดว่าทางฝั่งมายองกาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีคายลาลิน ยืนหน้าล่าประตู สาม คนด้านหลังมีนาวาโล เชอร์จิน ดาเดอร์ ดาเนียล โรลิเกสครับส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าคาดว่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง มีอังเดร บูดิเมีย ยืนหน้าล่าเป้าครับริมเส้นซ้ายขวามีลูเบนกาเซีย ไอมัส โอลอส และกีเก้ บรากาดูจากฟอร์มมายองกาไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับการต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่านะครับในวันนี้ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมฟันธงไปที่โอซาซูน่าครับ ก่อนจากกันไปครับ ถ้าพี่ๆอยากได้ข้อมูลบทสรุปประจำวันนี้ ฝากติดตาม The Manager Preview กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ